สาระน่ารู้เกี่ยวกับการศึกษาของบุตร กรณีคู่สมรสเป็นผู้มีสิทธิ์ทั้งสองฝ่าย จะต้องดำเนินการอย่างไร EP ที่ 5 ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร พ.ศ. 2560 ตามระเบียบข้อ 5 กรณีคู่สมรสเป็นผู้มีสิทธิ์ทั้งสองฝ่าย ให้คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการสำหรับบุตรทุกคนแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยต้องรับรองในใบเบิกเงินสวัสดิการ ว่าตนเป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการแต่เพียงฝ่ายเดียว ดังนั้นเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์และส่วนราชการผู้เบิก ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้อง เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เรามารับฟังกันเลยค่ะ
ในกรณีที่คู่สมรสใช้สิทธิ์ทั้งสองฝ่ายอยู่ต่างส่วนราชการผู้เบิก หรือคู่สมรสมีการเปลี่ยนแปลงส่วนราชการผู้เบิก เช่น บิดาใช้สิทธิ์เบิกเงินค่าเล่าเรียนบุตร ต่อมาบิดาเกษียณอายุ มารดาจะใช้สิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนบุตรแทน จะต้องปฏิบัติอย่างไรคะ
จากกรณีดังกล่าว ผู้รับบำนาญยังคงเป็นผู้มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร แต่หากประสงค์จะให้คู่สมรสเป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการของบุตร ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0422.3/ว116 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2551 ส่วนราชการของผู้เบิกของมารดาต้องทำหนังสือแจ้งการใช้สิทธิ์ตามแบบ 7219 ส่งมาที่ส่วนราชการผู้เบิกของบิดา และส่วนราชการผู้เบิกของบิดาต้องทำหนังสือแบบตอบรับการแจ้งการใช้สิทธิ์ตามแบบ 7220 จึงจะสามารถเปลี่ยนส่วนราชการผู้เบิกได้ค่ะ
แล้วในกรณีคู่สมรสเป็นราชการส่วนท้องถิ่น การเบิกค่าเล่าเรียนบุตรจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ส่วนท้องถิ่นก่อนหรือไม่คะ
ไม่จำเป็นค่ะ สามารถใช้สิทธิ์ใครก่อนก็ได้ค่ะ กรณีคู่สมรสเป็นผู้มีสิทธิ์ทั้งสองฝ่าย ให้คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนบุตรสำหรับบุตรทุกคนแต่เพียงฝ่ายเดียว โดยรับรองในใบเบิก หากมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลัง ให้ทำหนังสือแจ้งตามแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนด ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0422.3/ว116 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2551 ค่ะ
แล้วถ้าเป็นในกรณีที่ฝ่ายบิดาใช้สิทธิ์เบิกเงินค่าเล่าเรียนบุตร ต่อมาบิดาหย่าขาดกับมารดา บุตรอยู่ในความดูแลของมารดา และมารดาจะใช้สิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนบุตรแทน โดยอยู่ต่างส่วนราชการผู้เบิกกัน จะต้องดำเนินการอย่างไรคะ
ในกรณีนี้ บิดายังคงเป็นผู้มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรค่ะ แต่หากประสงค์จะให้มารดาเป็นผู้ใช้สิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการของบุตร ก็สามารถทำได้ตามระเบียบข้อ 5 และปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0422.3/ว116 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2551 ให้ส่วนราชการผู้เบิกของมารดาทำหนังสือแจ้งการใช้สิทธิตามแบบ 7219 ส่งมาที่ส่วนราชการผู้เบิกของบิดา และทางส่วนราชการผู้เบิกของบิดา ต้องทำหนังสือตอบรับการแจ้งการใช้สิทธิ์ตามแบบ 7220 จึงจะสามารถเปลี่ยนส่วนราชการผู้เบิกได้ค่ะ
สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารมีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ